ชูวับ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 ชูวิดูวิดูวิดูชูวับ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 ชูวิดูวิดูวิดูวิใครก็เคยเพ้อรำพันนะฉันรักเธอสุดหัวใจไม่มีใครมาเทียบเปรียบรักเราเล่นนะเป็นรักรองอีกสองใจคงเป็นไปไม่ได้ใครรักเธอมันโอ้ฉันนั่นเองอยู่ใกล้เธออันนี้ไงที่รักเธอนั้นเป็นเทพีสถิตอยู่ที่กลางดวงหทัยเรานั้นมีจิตใจเหมือนกันคือรักรักรักนะโอ้เราสนุกสนานไปกับความฝันที่เป็นความจริงเธอนั้นคือยอดหญิงที่ฉันจะรักรักรักชูวับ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 ชูวิดูวิดูวิดูชูวับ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 ชูวิดูวิดูวิดูวิฟังเอาเพลงรักดังก้องถึงห้องหัวใจ ให้ครึ้มรักไม่มีใครมาเทียบเปรียบเสียงสนอเกิดเพราะเรา เฝ้าหลงรักไม่มีใครมาหัก ในความรักเราได้ถ้าหากขวัญใจ ให้ฉันเรียกเธอว่าที่รักเธอนั้นเป็นเทพีสถิตอยู่ที่กลางดวงหัวใจ เรานั้นมีจิตใจเหมือนกันคือรักรักรักนะโอเราสนุกสนานไปกับความฝันที่เป็นความจริงเธอนั้นคือยอดหญิงที่ฉันจะรักรักรักชูวับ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 ชูวิดูวิดูวิดูชูวับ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 ชูวิดูวิดูวิดูวิเธอนั้นเป็นเทพีสถิตอยู่ที่กลางดวงหัวใจเรานั้นมีจิตใจเหมือนกันคือรักรักรักนะโอเราสนุกสนานไปกับความฝันที่เป็นความจริงเธอนั้นคือยอดหญิงที่ฉันจะรักรักรักชูวับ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 ชูวิดูวิดูวิดูชูวับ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 ชูวิดูวิดูวิดูวิ
นี่หาองศาตัว
ดู
หนอนนี่มันต้องวิ่งดันเข้าสุดข้างบนก็ดันสุด รูตัวนี้ ล็อกให้แน่น เห็นไหม ตัวนี้เราก็ดึงมันลงมาข้างล่าง ให้ขอบล่างมันชนล่าง เสร็จแล้วเราก็ล็อก เขาก็ขยับดูว่ามัน เลื่อนเดินหน้าถอยหลังไหม เพราะว่าแล้วก็ไปหาอีกรูนึง มันจะมีตัวหนอนอยู่2ตัวเราต้องล็อกมัน ล็อกให้แน่น ล็อกพอตึงๆพอให้ขันออกรอบหน้าด้วย เห็นไหมมีหนอนนะ ดูหนอนหนึ่งรูรูที่หนึ่งรูที่หนึ่ง ที่สอง สอง จากนั้นเราไปเทส ตัวลิ้นปรับกาว ใส่เข้าไปว่ามันพอดีไหม ถ้าครับโอเคปุ๊บ ตรงตัวเห็นไหม ไม่ยากซ่อมอันเนี้ย เพราะว่ามันพังหลายหม้อแล้วนะ <laughs> เปล่าล้อเล่นล้อเล่น ซ่อมได้ทุกหม้อนะ จากนั้นเราก็มาใส่ไอ้ตัวเนี้ยทองเหลือง ตัวนี้ จากนั้นก็มาใส่ริมนี้นะ ริมตัวนี้ ริมล็อก เฟือง ใส่กระวีหน่อยนึงนั่น นี่ ปึ๊บปึ๊บกับโอ้ยนะ ตรงเปล่าวะ ตรงกันไหม เอาองศาก่อน อาจจะเป็นข้างดูก็ได้นะ นี่นะ มันตรงกันไหมเนี่ย ก็จะประมาณนี้แหละนะ ก็เข้าไปอีกให้สุดของมันอ่ะ น่าจะใส่ริมไม่ตรง ถ้าใส่ริมไม่ตรงก็เขายากหน่อยนึง แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ก็ประมาณนี่แหละประกอบเสร็จแล้วเหลือแต่ ผมจะใส่นี่เข้าไปอีกหน่อยนึง มันไม่ถนัด โอเค แค่นี้ก็ผ่านแล้ว อย่าลืมเสร็จแล้ว ใส่ตัวปิดไปด้วย เดี๋ยวกาวเข้าเดี๋ยวฝุ่นเข้า ขั้นตอนนี้คือเสร็จแล้วเรียบร้อย จากนั้นก็ใส่เครื่องวิ่งใส่กาววิ่งงานต่อ โอเคเจอกัน รอบหน้าคลิปหน้า โชคดีร่ำรวยทุกคน